อยุธยาเปิดตัวสุขภาพปลดล็อคอัลตร้านะคะ เป็นสินค้าคุ้มครองสุขภาพที่ให้ความคุ้มครอง 3-15 ล้านบาทนะคะตัวนี้เนี่ยเราให้ความคุ้มครองมากกว่า Extra ตัวเดิมของเรานะคะ ในราคาที่เบี้ยเท่าเดิมนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับสินค้าตัวนี้จะเป็นเรื่องของอันที่หนึ่งค่าล้างไต ICU คีโมฉายแสงนั้นเนี่ยเราจ่ายตามจริงทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ สิ่งที่พี่อยากจะบอกก็คือว่าวันนี้ โควิด -19 ได้มาบอกเราว่าชีวิตเรานั้นเนี่ยมันไม่มีความแน่นอน ไม่รู้ว่าโรคจะมาหาเราเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าเราจะต้องนอนโรงพยาบาลยาวนานแค่ไหนนะคะ สิ่งที่ทุกคนในสังคมควรมีนะคะ ก็คือความพร้อมในเรื่องของประกันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติอย่างน้อยเรามีประกัน แม้จะเป็น 3 ล้าน 10 ล้าน 15 ล้านนะคะ มันเป็นความอุ่นใจในขณะที่โรคมาเยือน จริงๆแล้วไม่มีใครอยากให้โรคมาเยือนหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดเขามาแล้วเราพร้อมเท่านั้นค่ะ เป้าหมายของเราเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 35 ขึ้นไปนะคะ สาเหตุก็คือว่าจากการทำวิจัยเนี่ยเราทราบว่าคนอายุ 35 ขึ้นไปเนี่ยเริ่มให้ความสนใจเรื่องประกันสุขภาพมากขึ้น เพราะโควิดนี่แหละค่ะ จากการที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคนในวัยนี้จะไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะใส่ใจเพราะรู้สึกว่าตัวเองสุขภาพแข็งแรง โรคไม่เป็นหรอกไปจ่ายทำไมเบี้ยประกันนะคะโควิดมาเท่านั้นแหละค่ะทุกคนรู้สึกตื่นตัวแล้วก็อยากจะดูว่ามีประกันอะไรบ้างที่มันเหมาะกับตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังที่ชี้ให้เห็นค่ะว่าแม้ว่าคุณจะออกกำลังกาย แม้ว่าคุณจะทานอาหารที่คุณเลือกแล้วนะคะ แต่โรคมันไม่ได้เลือกค่ะ มันเจอกับใครก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ดังนั้นแค่คุณต้องพร้อมแค่นั้นแหละค่ะ แต่ว่าซื้อประกันได้จนถึงอายุ 70 ปีค่ะสำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้อยู่ที่ประมาณ 420 ล้านนะคะ แต่ว่าถามว่า ความคาดหวังในเรื่องของการออกหนังโฆษณาตัวนี้ดีกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้คนในสังคมอะค่ะทุกๆคนเลย ได้ถามตัวเอง ว่าวันนี้ พร้อมไหม ถ้าโรคมันมาจริงๆ แค่นั้นเองค่ะ เพราะคุณคือคนที่จะตอบตัวคุณเองค่ะ ว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิต พอเมื่อไหร่ก็ตามที่โรคมาแล้ว วันนั้นคือวันที่มันสายไปแล้วค่ะ เพราะแปลว่าอะไรประกันไม่ได้รับคนเป็นโรคนะคะ ประกันรับคนที่สุขภาพดีค่ะ แต่ประกันคือการประกันการดำรงชีวิตของคุณค่ะ ได้กับช่องทางฝ่ายขายตัวแทนค่ะ ถ้าเกิดสนใจโทรมาที่ 1373 เลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ และเราจัดตัวแทนให้ติดต่อกลับไปได้ค่ะ มีนาแล้วค่ะ แต่ว่าหนังโฆษณาของเราเนี่ยเปิดตัววันนี้ จะเห็นหนังโฆษณาของเราก็ตั้งแต่เดือนนี้ไปจนถึงน่าจะปลายเดือนตุลาค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาที่ เว็บไซต์ของเราได้นะคะ ในนั้นก็จะมีรายละเอียดเหมือนกันค่ะ